สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาเที่ยวที่ฮ่องกงนะครับ หลายคนคงจะคุ้นเคยแล้วแหละ แต่ว่าผมจะมารีวิวห้องน้ำที่สนามบินนานาชาติฮ่องกงกันนะครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าผมต้องเดินทางไปฮ่องกงแต่เช้าตรู่ ขึ้นเครื่องก็หลับปุ๊บลืมตาก็สว่างจ้า โอ้ อากาศสดใส ใกล้ถึงแล้วฮ่องกง อืม แต่ว่าปวดท้องละครับ โอ้ my god พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเถอะ รัดเข็มขัดครับ ห้ามลุกเพราะเครื่องจะจอดแล้ว โอ้ย อยากให้ถึงเร็วๆจังเลย หลายคนคงเข้าใจนะครับ ว่าปวดท้อง ขนมันจะลุกซู่ๆแบบนี้แหละครับ สู้ๆ ตุ่มหนาวลุกสู้ๆ จะทำอะไรก็ไม่ช่วยเลย ไม่ช่วยเลย อ่านทุกสิ่งอย่างก็ไม่ช่วยเลย มาถึงแล้วนะครับ งวงช้างของฉัน รีบลุกกันเลยครับ เราจะรีบวิ่งไป ขออภัยเพื่อนๆร่วมทางนะครับ ที่ผมอาจจะต้องรีบไปก่อน มองหาป้ายนะครับ Toilet อ้าว เจอแล้วอยู่ตรงนี้นะครับผม วิ่งเข้าไปได้เลย อืม สุขาชายอยู่นี่เอง เปิดประตู ว้าว ภายในห้องส้วมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ว้าวเหมือนสนามบินนานาชาติญี่ปุ่น แต่ก็มีความครบถ้วนทุกสิ่งอย่าง <sighs> เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว โอ้ย สบายใจจัง อือหือ โถฉี่วิวสวย ไปดูใกล้ๆกันหน่อยสิ เอาจอ แอล อี ดี นี่ครับ ที่นี่เพิ่มสุนทรียภาพให้การฉี่ของผู้ชายมีความสุข ด้วยวิวธรรมชาติผ่านจอ แอล อี ดี นะครับ ไปล้างมือกันดีกว่า โอ้โห น่าสนใจมากเลย พบสามสิ่งนะครับ สบู่ น้ำเปล่า แล้วก็เป่าลม แต่ก็ยังมีที่ทิ้งกระดาษทิชชู่อยู่ข้างๆนะครับ เรามาลองใช้กันดีกว่า อยากให้สนามบินบ้านเรามีที่เป่าลมครบทุกจุดแบบนี้บ้างจังเลย ที่นี่ยังมีจุดบริการน้ำดื่มนะครับ มีแก้วให้เรียบร้อยเลย เอาวางแล้วก็เลือกนะครับว่าจะกินน้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนนะครับ อ่า กดแล้วก็เลือกได้เลยนะครับ ที่นี่สนามบินฮ่องกงนะครับ ได้ทุกอย่างพร้อมเดินทาง ไป ไปเที่ยวฮ่องกงกัน ถึงแล้วนะครับฮ่องกง